เอ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมามามาต่อกันผุนผู้หนึ่งอยู่ข้างหลังแพทย์ผุนน้องบอล <laughs> ก็ยังมีอันคนให้กำลังใจรอบๆข้างคือเก่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs> มาเอามาต่อกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าอยู่ในดงกระเทียมคือเก่าจ้ะงามๆเดี๋ยวเก็บหมองนี้แล้วก็จะพาย่ายไปเก็บหมองผุนเด้อจ้าเด้อ ห้อยบักลาเหยียบตัวนี่ อ่อนงามอ่อนซ่อนเด้อพี่น้องเห็นบ่นะ แล้วละอ่อนงามคักพี่น้อง เห็นน้ำแพทบ่เดี๋ยวเดี๋ยวหยับกล่องออกไปอีกจังไงเนาะมันจะได้เห็นกัน เห็นบ่พี่น้องอ่ะเขียวเต็มอยู่รอบข้างอ้อมแอวแพทอยู่กระเทียมก็ได้ สุดยอดความงามเด้อ อ่อนดีคักจ้ะ บอกลูกว่าให้เอาเรือไว้แต่ของตัดเรียบ <laughs> ลูกคันลูกอยู่ใกล้ๆลูกก็สิว่าเอาแม่คือบ่เหลือ สิเหลือไว้อยู่จ้ะ มันก็ เพื่อเพิ่นได้ขึ้นมีเป็นดอกแล้วก็เพิ่นจะได้แบบ เม็ดมันก็จะหล่นเนาะเวลาขึ้นมันค่อยจะงามแม่จ้ะ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพากันมาเก็บน้ำแพทเด้อจ้ะเด้อ นี่ อยากให้ได้มาเก็บน้ำกันคักมือย่ามใดก็เอิ้นแต่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> พ่อแม่พี่น้องก็สิว่าโอ้ยฉันอยู่ไกลๆแล้วก็สิมาเป็นหมู่ล่ะล่ะ ส่วนเอ๋ยจอยเอ๋ยจอยก็บ่ว่างจ้ะเอ๋ยจอยแล้ว แล้วก็ยากเนาะ แล้วว่าของอัน เต็มครัวอยู่เพราะว่าครอบครัวมากินข้าวน้ำกับว่านได้เก็บหันได้เมียนแล้ววะ <laughs> แพทย์ปะนึกว่าเจ้าอันนี้คอยสิส่วนเจ้าเขาปลากระเทียมแพทย์ปะ <laughs> เฮ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งคุณนะ มามามาเอาก้อนนี้กัน มาเอาก้อนนี้กันเลยนี่มามาอย่าลายตาเด้อจ้ะเด้อนี่ มาเอาก้อนนี้ นะ แฟนแพทย์ปะ สิเอาไปยังหลายแท้ เอาไปกินแล้วเนาะสิเอาไปเฮ็ดดองแพทย์ปะ ย่านเด้ฝรั่งเขาเจ้าเป็นเด้อพี่น้อง เขาเจ้าย่านว่ามันบ่เหลือคนอื่นมันเหลืออยู่ เหลือหลายอยู่จ้ะ ฉันก็บ่เอาไปเบิดดอก เธอแน่เบิ่งคือหลายจังสิมันกะ บ่ได้หลายดอกที่เฮาเอา มันก็สิยุบเนาะ กะตาหน่อยต้นนั้นก็ประมาณกำซ้ำนี่จ้ะหันไปคั่นสมมันก็ยุบ กระเทียมปลานี่พี่จอยเอ้ยแล้วอวบคักเด้อ กระเทียมปลานี่มันอวบดอกก็อวบ เดี๋ยวต้องพายายจอยมาจากมือหนึ่งแหละ พาเรามาห่องใส่คักๆมึง ดองทั้งต้นเนาะนี่เนาะนี่ดองทั้งต้นเลยนี่ ขันทั้งต้นเลย อ่อนๆจังสินี่ มันสุดยอดแหละนี่จงไว้ จงไว้ให้เราขึ้น ต่อไปเฮาก็ย้ายมานี่บัดนี้ ย้ายไปเรื่อยจ้ะ ย้ายไปเรื่อยเนาะ ย้ายมองอยู่คือรถขายโอ่งนี่ละ มองได้กับบ่คัก <laughs> เอาลูกงามๆหน่อย
Jeg holdt den, eller hvad?
ฮะ
Jeg holdt, eller hvad?
วิวิดูกันยะให้มันก็เออแต่ซอยข่อยเนี่ยเห็นว่าก็ได้ให้ฉันถ่ายให้บ่ว่าซั่นก็มาถ่ายเถอะแม่ <laughs> อ่าบัดนี้มีคน ถือให้แล้ว ฟอดเนี่ย
Mm.
ปลานี่มันอวบ กระเทียมปลานี่อวบดอกอวบดอกงาม เห็นบ่น้ำกระตาลจะมันงามครับ พี่น้อง ทางใต้นะเป็นอันนี้เด้ บาแกมลิดยะ
Ja.
Ligesom
Jeg har set masser der også, ja.
ja ja vi vi var der, kan du godt huske.
Mm.
Men prøv her først, ja. Det er en anden video, ja.
Også med, med Nikolaj, ja.
Ja. Flot også, hva'?
Mm.
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่จอยเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่จอยเอ้ยนี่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  นี่เบิ่งที่ละจ้ะ ต้นแล้วอวบค่ะเลย ต้นเพิ่นอวบจ้ะ แฟนแฟนเราสิเฮ็ดเพสโต้อีกแล้วเนาะเก็ตเนาะแล้วเพสโต้
Jeg har købt cashewnødder, ja.
Ja. Den der um, cashewnødder, hva?
Ja.
Ja. Mm. Og så her, og så blom nu. Se.
Ah. Den ligger i haven, ja.
Nej, <laughs> det er ikke nu.
Mm.
<laughs> Virker ikke sådan, ja.
Mm.
Det er lidt gammel, ja.
Du er ligesom plantedoktor, hva'?
Øhm, lidt, ja. <laughs> โอ้อันนี้มันได้ปะก็ได้ปะมันนอกมันโก้คนพักโทษนะ
Mm. Ja, det her.
แต่ว่าเวลาเฮาย่างเฮาต้องระวังเด้อเลือกเอาขนาดเฉพาะที่มันพอเก็บได้ที่มันน้อยๆก็หลายก็เพื่อให้เราได้ใหญ่เพื่อคนอื่นเพิ่นจะได้มาเก็บนำเนาะพี่น้องเวลาย่างแพทย์บอกเพิ่นว่าย่างระวังอย่าเหยียบเพราะว่าเหยียบไปแล้วมันก็บ่สิบ่งามเนาะเพื่อคนที่หลังนั่นล่ะจ้ะเบิ่งอู้
Uha.
อู้งามเนาะได้ฟอดได้ฟอดนี่เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้าอวบงามคักเด้อเกินวีได้ปะเอ็นละปะ
Ja.
ปะ
Ah.
ปะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
Og
ปะเดี๋ยวสิพาย่างไปผุ่นเด้อนี่นี่ก็ทางนี้ก็เหลือหลายอยู่เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าก็จงไว้แน่จงไว้คนอื่นมาเก็บนำไปอีโก้ได้อะ
Ja.
บอลมาเด้อลูกเอ้ยนี่ก็ตะเกียงทำดูก๊อตทำมะ
Mhm. Og.
พ่อแม่พี่น้องหลายคักทำสิกินให้เป็นดงดงกระเทียมนี่ล่ะ หลายคักหลายแน่ ยาวไปหอดฝุ่นเต็มไปหอดทั้งฝุ่นเลย เป็น เป็นมีพวกดูเสื้อนะ
Ja.
เลือกเอาเนาะเลือกเอาที่เพิ่นสูงสูงจ้ะ พี่น้องจ๋า งามคัก บักลาธนูยางไปเนี่ยถือกระตาหน่วยนี่ไปนำตะลูกเด้อ นี่แหละกระถือยางนะกลแม่ไหม ให้หนูถือ นี่พี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งแล้วอยู่เป็นผุ่ม นี่งามคัก เบิ่งต้นหน่อยๆเพิ่นเห็นบ่นี่ เม็ดเพิ่นหล่น Jeg fortæller dem uh, om den her fra fra den der blom og så kommer sten, så en sten, så falder ned.
Ja, kommer ny, ja.
Så ja, kommer nu. Men skal passe på, fordi
Mm.
de tager lang tid for, før man
Bliver voksen, ja.
ligesom bliver voksen, kan man godt plukke, ja.
Ja. Ja.
De tager, det tager nok det cirka tre og fire år, ja.
Okay, okay.
Ja, før man voksen sådan, ja.
Ligesom ja, ud på universitetet og lært, hva'?
<laughs> Nej, det er bare, det er bare, jeg har erfaring fra, ligesom jeg plukker lige nu.
Ah.
Jeg bare lært fra mig selv.
Okay.
<laughs> เธอไปเรียนมาแต่ใสแล้ววะ ฉันเลยว่าฉันเรียนรู้จากการฉันเก็บนี่แหละ ฉันไม่ได้ไปเรียนมาแต่ใสดอก ก็สังเกตเบิ่งว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ สังเกตจากว่าที่เฮา เฮาเก็บจังซี่เนาะ มันก็ จ้ะ ก็เบิ่งนี่ต้นเพิ่นมันสิได้ใหญ่ได้ขนาดใด มองนี่แล้วทีหลายแล้วเลยบ่ค่อยอัน เป็นแบบ นอกวะ
Mm.
เล่นวะเล่นอะไรวะ
Op til dig, ja.
เอามองนี้ละ ตัดก็
Ja, det bliver der, hva'?
แย่มั้งอ่ะ
Ja.
skin passport อ่ะ อันน้อยๆเพิ่นน่ะหลายหลาย ระวังปานใดก็ อดถือบ่ได้คือเก่าล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ มันสิระวังปานใดก็เลย เก็บหญ้าในจักหน่อยหม่องนี้ นอกเดี๋ยว อุ้ย
Hvorhen?
ได้ สิ เปลี่ยนยาเซลได้ละค่ะทุกคนไหม
Ah, hvad er det selv, ja.
นะ แพทเข้าไปเองมองหันถ้ามองใดมันเป็นตะยากแล้วก็สิบ่ไปนำดอกแพทจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเองนี่ หลายหลายพี่น้องจ้างามค่ะเห็นบ่ นี่ เป็นช่อๆเป็นกอๆอยู่เห็นบ่จ้ะนี่ นี่ แมนเบิดเลยจ้ะ ก็สิถ่ายให้เบิ่งไปนำเก็บไปนำเด้อจ้ะเด้อ นี่ ดูบรรยากาศไปด้วย เก็บไปด้วย ถ้าจะเลือกเอากอสูงสูง มันก็ หลายที่มันใส่ได้มันก็หลายอยู่นะจ้ะเนาะเบิ่งจะละจะแม่น จะแม่นเรางามค่ะ เดี๋ยวพามาเลือกเอาเอาที่นี่แหละนี่ มา มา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  การเลยนี่ จะแม่นเจ้างาม เฮ้ยข่อยละอ่อนซ่อนเจ้าเด้ อ่อนซ่อนคัก <laughs> หาถ่ายรูปงามๆก่อน ไปถ้าลงหนาปกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำ นี่ ตั้งกล้องก่อนเด้อ สิเอาไปดองแน่แล้วก็จะเอาไปฝากกัน หมูอยู่โรงงานน้ำเด้อจ้ะเด้อ สิเอาไปฝากหมูอยู่โรงงานน้ำจ้ะ ดอกเล่านี่โอ้ยอวบสุดยอดเด้อดงนี่นี่ดอกเพิ่นนี่โอ้ยแพทเคยมาเก็บแล้วก็ลูกกับแฟนเนาะ ปีแรกนั่น น้องพิมพ์คนสวยพามาเก็บ ดอกมันสุดยอดพี่น้องจ๋า สุดยอดความงามนี่ก็ใช่ย่อยนะเนี่ยนี่ อวบอวบอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนาะ อ่อนๆอวบอวบ จ้ะ ไปเอามุมนั่นดูคืองามหล่อใจข่อยแท้ หืม เห็นไหม คืองามหล่อใจข่อยแท้ <laughs> มามามาพี่น้องหามุมให้มันได้ นี่ เห็นไหมโอ้ยสวยงาม เดี๋ยวถ่ายรูปสวยๆนะ เป็นไงสวยบ่ สวยคักเนาะพี่น้องจ๋าเฮ้ย โผดแล้ว งามคักงามแน่ เก็บบัดนี้ คุณน่ะคุณน่ะเบิ่งเบิ่งเห็นบ่พี่น้อง นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอุ่นไปทางใดแล้วกล้อง เบิ่งเด้อนี่ เบิ่งคุณน่ะวัวรั่วอยู่เห็นบ่จ้ะ โอ้ยจะมันงาม แกงส้มก็แซ่บนะคะ แกงส้มก็อร่อยมาก จ้ะ เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่ง สวย สวยงามมากจ้ะ ดูดอกเขาสิ ดอกกำลังจอ เมื่อวานเนี่ยมาบ่หอด <laughs> อ้ายกล่อง กล่องโง่ยกล่องโง่ย <laughs> พี่น้อง <laughs> พี่น้องว่าเก็บอยู่ดีๆ <laughs> ตกนางเบิ่งดีๆพี่พ่อพี่น้องสิ ข้อเอียงข้อนี่นำละล่ะกล่องผ้าไปทั่วทิศทั่วแดน โอ้ย โปดโป้บักโม่บักแตง ค่อยๆเก็บไปเนาะพี่น้อง ค่อยๆเก็บสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไป อุ้ยเบิ่งทีละนี่ ก้อนนี่ก็จะมันเลิศพุ่นนะพุ่นนะ เบิ่งเห็นบ่ อืม อืม เลิศคัก ต้นเพิ่นน่ะจะแม่นอวบ อืมพุ่นน่ะ อวบสุดยอด ดงกระเทียมดงนี่ดงใหญ่ใหญ่เลยจ้ะ ตัวนี้ เห็นแล้ว ฝืนขึ้น จง เอาก้อนละ บัวเบิดดอกจ้ะ นี่ แต่มันงามคักเบิ่งในกระตาเด้อนี่ นี่ หัวรั่ว ไปเบิ่งหมองหันดู เฮ้ย โอ้โหโม่บักแตง งามคักงามเนี่ยเนาะแต่แม่นเจ้างาม เดี๋ยว เอาก้อนนี่แล้วก็จะทายให้เบิ่งอีกแล้วจะพาง่ายมองอีกแล้ว <laughs> แม่นเพิ่นมวนนะ อยู่ในป่าในดง แฟนก็ลูกกระถา ถาแม่ ถ่ายรูปด้วยจ้ะ บ่ได้เฮ็ดหยังได้ถ่ายรูป เจ้าต้องมาสิ เออ เก็บบัดนี้ <laughs> ของคนให้กำลังใจแพทย์อยู่คนละมุมพ่อแม่พี่น้อง สแกนนี่เอโกชั่ววะ อ่ะอืมอีแคนบาโกชั่วยาย พวกแค่ เว้นวะอ๋อเพิ่นล่อเพิ่นถามมาพวกเธอบ่เป็นหยังบ่ล่อเธอซะ ย่างก็สิได้ย่างกลับแค่นั้นตัวข่อย อันนี้กระเทียมแล้วก็สิเบิดเวลาได้อ้าย ฮะ เออ เอ้า เสียงนก เพิ่นมาร้องเพลงให้ฟัง ม่วนบ่พี่น้องจ๋า ม่วนคักเนาะ ก้อนนี้แล้วก็เดี๋ยว ก็สิจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าสิเก็บต่ออยู่ นี่จ้ะ ว่ากระเทียมรุ่นนี้กำลังงามๆกำลังอ่อนๆเฮาต้อง เก็บ ไปไว้ถัดดองไว้ถ้ากินเนาะ งามหลายจ้าเบิ่ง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  ในกระตาแพทนี่แพทมีถุงสำรองอยู่ด้วยจ้ะเด้อ มีถุงสำรองอยู่เนาะ มีถุงอยู่ทั้งไตจ้ะนี่พอแล้ว แต่ว่าสิเดี๋ยวสิทายกระเทียมให้เบิ่ง ก่อนจบคลิปเนาะ ให้เบิ่งนี่นี่นี่ให้เบิ่งลักษณะกระเทียมอุ้ยข่อยอุตส่าห์ว่าข่อยย่างระวังแล้วมันก็อดที่สิเหยียบบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเบิ่งนี่ โอ้ยเบิ่งแต่ละกอแต่ละกอพี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยแพทแหน่ออนซ่อนน้ำแพทบ่จ้ะ เบิ่งติละจ้ะ คุณนะ คุณนะอุ้ยคุณนะจะมันเจ้างามคัก เต็มอยู่ ไปละจ้ะคลิปนี้แพทก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องมึง บ่อยากนึกสภาพตอนที่เพิ่นเป็นดอกเด้อพี่น้องที่เพิ่นใหญ่เพิ่นใหญ่นี่ต้นเพิ่นสูงค่ะแบบค่ะ พี่ละสูงเพิ่นว่าแม่นสูง สูงเติบจ้ะพ่อแม่พี่น้องเพราะเพิ่นเคยมานั่งตัดดอกเล่าดอกเงาอู้ยาวคักเงาเนี่ยทำเพิ่นใหญ่เต็มที่เนาะจ้ะเนาะไป โอ้ยอันนั่งตัดตัดกระเทียมไปก็ขึ้นหอดเห็ดเพราะว่าปาล์มเป็นตามีเห็ดนางล่มเห็ดหูหนูแต่ก็บ่มีเด้อจ้ะเด้อ มีอยู่แบบแห้งๆเหี่ยวๆเนาะจ้ะเนาะนี่ค้อนเมืองค้อนใหม่ยังสิไหมเป็นตามีเห็ด มันก็บ่แม่นหนาเพิ่นแล้วล่ะเนาะจ้ะมันเป็นหนาพักแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะอิหยังลูก อิหยังบ่กะ เขาเปิดแล้วบ่ลูก อันผู้ลังคนเบิ่งหน้าร้านซะ อิหยังลูก ซื้อซูชิเพิ่นหิวข้าวพ่อแม่พี่น้องอันออกว่าแต่ออกจากบ้านนี่หิวคัก เดี๋ยวสิพาไปซื้อดอกเดี๋ยวจะให้ลุงพาไปซื้อ โอเคกลับเมื่อเฮือนก่อนให้แม่เก็บกระเทียมก่อนลูก คันว่าหิวก็สิหิวเลยหิวคักหิวแน่อย่าลืมกระตาแม่เด้อลูกเด้อ <coughs> สวัสดีครับรอๆแน่คลิปนี้นั่น สวัสดีครับรอๆแน่สเกต สวัสดีครับว่าแต่บอกเนี่ยเดี๋ยวให้เบิ่งดอกไม้ก่อน นี่เบิ่งดอกไม้ ดูดอกไม้สิจ้านี่ นี่ นี่ดอกไม้ก็งามพอดอกไม้เด้อจ้ะเด้อไปละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเช่นเคยนะจ๊ะจากไว้ด้วยกระเทียมป่าสวยๆของเราแล้วก็นี่ดอกไม้ป่าสวยๆเนาะไป ไปต่อกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามวลมวลฟินๆก็ธรรมชาติน้ำกันต่อเนาะจ้ะเนาะ